มันคืออะไรเอ่ย นี่ ปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้ แผนที่หลายๆคนตามหานะผม
Oh my god! Wow!
Promise that you'll catch me.
เอาแล้วก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำแผนที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์ที่ผมอัดก็คือวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม แล้วก็ไปเริ่มแผนแรกกันเลย แผนนี้ก็จะเป็น สี่สองหนึ่งสาม นะครับ กดตามผมเลย มา เบสทีม ไปที่ เอเชียโอเชียเนียครับ แล้วก็ไป โอ้ มีลีกมาใหม่ด้วย เขาเพิ่มมา ก็คือ โคเรียลีกนะครับ ลีกเกาหลี ลีกเกาหลีใต้ ไปที่ลีกเกาหลีนะครับ แล้วก็ไปทีมที่สิบ นี่ แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ครับ ของอุซาน อุซานบี กดไป แล้วก็ไปยืน แล้วก็ไปดูตำแหน่งการยืนกันเลยนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ครับแผน นี่ มีกองกลางแล้วก็เป็นปีกยืนหุบลงมาต่ำ แต่ว่ายังไม่ใช่ปีกตัวรับนะครับ จะยังเป็นปีกเกมรุกอยู่ ครับสำหรับแผนนี้ก็ถือว่าเป็นแผนหายากเลย เพราะว่าหายไปนานมาก สไตล์แนะนำก็จะเป็น เอาไวนะครับ เป็นส่วนมาก เป็นเปิดหมู่เกมมิ่ง ไป เราไปแผนต่อไปกันดีกว่า ไปแผนที่สอง เป็น สี่ สี่สามหนึ่งสอง นะครับ กดเข้าไป เบสทีม แล้วเราก็ไปที่ เอเชียโอเชียเนีย แล้วก็ไป เจลีก ดิวิชั่น สอง นะครับ แล้วก็ไปทีมที่ สิบเจ็ด กันเลย นี่ โออิต้า ไป ปึ๊บ เปลี่ยนแผน นี่ แผนนี้เลยทุกคน เป็นแผนแบบเติมขึ้นไปเล่นนะครับ มีกองหน้าสองตัว เราไปแผนต่อไปกันเลย แผนที่สาม เบสทีม อันนี้ก็จะเป็นรหัสทีมก็จะเป็นสามสามสิบหกนะครับ แล้วก็เป็นยืนตำแหน่งสี่สองสองสองไปสามสามแล้วก็ทีมที่สิบหกนะครับ นี่ฟูมาสไปนี่แผนการยืนก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างๆก็อันนี้ก็จะปรับเป็นเซนเตอร์ได้ เอ้ย เป็นมิดฟิลด์ได้นะครับ เซนเตอร์อะไรนะ นี่แผนนี้ก็จะเหมาะกับ Quick Counter Out Wide หรือว่า Long Ball Counter นะครับ ไปเราไปแผนต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคนแผนที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย แผนที่สี่ รหัสแผนก็จะเป็นสี่สองหนึ่งครับ เอ้ยสองสี่หนึ่ง <laughs> ไปเราเซาท์อเมริกา แล้วก็ไปสี่นะครับ ลีกชิลี แผนที่หนึ่งเลยครับ เป็นทีม อิกิเก้เอไปเราปึ๊บเปลี่ยนเนี่ยแผนก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็ยังจะไม่ใช่ของไอแผนแรนะครับ คือจะมีแผนหนึ่ง อันนี้ก็จะต่อบอลดียิ่งขึ้นนะครับ เป็นมิดฟิลด์แล้วก็ปีกจะยืนต่ำลงมาชิดกับมิดฟิลด์ทำการต่อบอลง่าย ลำเลียงบอลดี เราไปแผนต่อไปกันเลยปึ๊บแผนที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย แผนที่ห้า แผนนี้ก็จะเป็นสี่สามสองหนึ่งนะครับ ปีกก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้ รหัสแผนก็สี่หนึ่งเก้านะครับ ไปเบสทีม กดแผนตามที่ผมบอกเลย สี่ เอเชียโอเชียเนีย หนึ่ง ลีกเกาหลีนะครับ แล้วก็ทีมที่เก้า ทีมนี่ จอนจูจีปึ๊บ ปึ๊บ default นี่ ปีกก็จะสามารถปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบแผนนี้ก็แนะนำให้เล่น เข้ามือมาก แล้วก็เป็นเกมรับที่ผมคิดว่าน่าจะดีเกือบที่สุดแล้วมั้งที่เป็นแผนแบบ สี่สามหนึ่ง เอ้ย สี่สามสองหนึ่งนะครับ ไปเราไปแผนต่อไปกันเลยดีกว่า ต่อไปแผนที่หก เป็นแผน สี่หนึ่งสองสาม นะครับ การยืน รหัสแผนก็คือ สองสี่สอง นะครับ เป็นไปเลย เซาท์อเมริกา สี่ก็ลีกชิลี แล้วก็ นี่ครับ กดเข้าไป นี่ ปึ๊บ แล้วก็เปลี่ยนปึ๊บ เหมือนเดิม แต่ว่าจะพิเศษเป็น มันคืออะไรเอ่ย นี่ ปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้ แผนที่หลายๆคนตามหานะผม
Oh my god! Wow!
สำหรับแผนนี้ก็เข้ามาสดๆใหม่ๆเลยนะทุกคน หลังจากหายไปนาน หลายคนตามหาก็มาแล้วครับ ขอเข้ามาแล้ว แผนต่อไปแผนสุดท้ายนะครับ แผนนี้ก็อยู่มานานแล้วแต่ว่าก็ยังเป็นแผนที่น่าสนใจอยู่ ต่อไปดูกันเลยเป็นแผน สี่สามสาม นะครับ รหัสแผนก็กดตามผมเลย ผมจำไม่ได้ <laughs> อเมริกา National แล้วก็ทีมชาติครับ แซมเบีย กดไปเลย นี่ Default ประมาณนี้ครับผม เป็น สี่สามสาม ที่ อ๋อ ตรงนี้ก็ปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้ตามปกติเลยนะครับ แต่นี้ก็ดีเหมือนกัน พวกไอเนี้ยจะพวกปีกจะไม่ยืนขึ้นสูงมาก ทำให้แบบรับบอลจากมิดฟิลด์ได้ง่าย ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ใหม่นะครับทุกคน ผมก็พูดไม่ค่อย แบบว่าคล่องสักเท่าไหร่ ติดขัดตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะทุกคน มันแบบว่า มันยังแบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่ ตื่นเต้นมากเลยแหละ มันเรียบเรียงคำพูดไม่ค่อยถูกเนาะ ก็ขออภัยด้วยทุกคนครับผม ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ คอน ชอบผมหาแผนดีๆมาฝากก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ